สวัสดีค่ะ Bunny จีจี้จ้า วันนี้มาทักทายเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้จีจี้มีเมนูใหม่มานำเสนอแหละ อืมเรียกว่านำเสนอเลยดีกว่ามาบอกเคล็ดลับละกันนะคะ วันนี้จีจี้มีเมนูโยเกิร์ตกล้วยค่ะ โยเกิร์ตกล้วย เจ้าแก้วนี้ทำเอง ซื้อเป็นโยเกิร์ต origi นะคะ มากับกล้วยหอมนะคะ ก็กล้วยหอมก็ซื้อมาหวีหนึ่งก็ได้ แต่ว่าโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยต่อกล้วยหอมสองใบนะคะ ก็เอามาปั่นรวมกันก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ ไม่ต้องผสมอะไรทั้งนั้นนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเมนูไดเอทด้วย <coughs> โอเค สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามจีจี้นะคะ ก็สวัสดีทักทายนะคะ Bunny จีจี้จ้าจาก Playboy Thailand นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ก็ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องอมีพุงนะคะ มีหน้าท้องนะคะ จีจี้ก็ไม่ได้ค่อยออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าจีจี้เป็นคนที่คุมอาหารนะคะ แต่คือคือถ้าวันไหนที่จีจี้กินเยอะๆอะไรเงี้ยจีจี้ตะบะแตกเงี้ยค่ะ จีจี้ก็จะใช้เป็นการ เขาเรียกอะไร planking planking คือคือท่าแบบว่า ท่าอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะ เห็นปะจะทำให้ดู ทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ เกนอนลงไปก่อนนะคะ นอนลงไป ก็ดัดตัว ทำอย่างนี้สัก สิบห้านาทีหนึ่งสองสามนับไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะคะ นับสี่เซตไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันจะเกร็งช่วงหน้าท้องแล้วก็ได้ช่วงบั้นท้ายนะคะ เยอะเลยล่ะ ลองทำดู เออ นะคะ แล้วก็จะเป็นท่า เรียกอะไรอ่ะ เรือบินเหรอ อันเนี้ยเรือบินเหรอ เออ อย่างเงี้ย มันจะได้หลังแล้วได้สะโพกได้หน้าท้อง ทำไปเลยค่ะ นับไปเลย เซตละสิบที สิบห้าทีก็ได้นะคะ ลองดู อันนี้ทำที่บ้านได้นะคะ ทำที่ไหนก็ได้ ทำที่บ้านดีกว่าเนาะ ที่ทำงานคงไม่สะดวก <laughs> ก็ตื่นเช้ามานะคะ ก็อย่าลืมทานน้ำสองแก้วนะคะ แล้วก็ลงไปป่นปั่นเจ้าโยเกิร์ตนี้ทานเป็นอาหารเช้านะคะ ก็ จีจี้ก็จะทานคู่กับไข่สามฟอง จีจี้ก็จะต้มไข่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซื้อมาเป็นแพ็คก็ต้มทั้งแพ็คเลย แล้วก็หลังจากที่ต้มเสร็จนะคะ รอเขาให้เย็นแล้วก็เก็บใส่ตู้ไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ต้องเปลืองไฟมากนะคะ ก็ต้มทีเดียว แล้วก็กินทีเดียว เหมือนเราไปซื้อมาจากเซเว่นนะ อืม จีจี้ก็จะกินเต้านี่คู่กับไข่ขาวนะคะ ทานเป็นมื้อเช้านะคะ แล้วก็มื้อกลางวันก็คุณอยากจะทานอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้ลดปริมาณแป้งลงมา เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันทำให้เราง่วงนอนนะคะ ก็ยังไงก็ลดลดแป้งลงมาบ้างทานเป็นพวก ผักผลไม้ไฟเบอร์อะไรอย่างนี้แทนนะคะ ก็ ส่วนมื้อเย็น ถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ ลดปริมาณอาหารลงนะคะ ลดปริมาณข้าวลง ยิ่งเรากินเยอะเท่าไหร่เราก็ต้อง มีการเผาผลาญให้เหงื่อมันออก หรือว่า สูญเสียพลังงานไปบ้างบางส่วนนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ก็ จีจี้เองบางทีถ้าวันไหนกินเยอะก็ต้องต้องมีแบบทำอย่างท่าที่จีจี้สาธิตให้ดูเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหน ไม่ค่อยได้ทานจีจี้ก็สบายไม่ต้องออกอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายก็คือมันจะทำให้ทุกส่วน firm แต่ตอนนี้คือการที่เราทานแบบนี้มันจะทำให้น้ำมันจะทำให้แบบร่างกายเราไม่มีไขมันนะคะ แล้วก็ผอมแค่นั้นเองแต่มันจะไม่ firm นะคะ ก็ยังไง ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามจีจี้ยังไง bye bye นะคะ แล้วเจอกันหวังว่าโยเกิร์ตกล้วยจะทำให้คุณผอมไปกับจีจี้อย่าลืมไข่ขาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย มากินไข่ละ อืมลืมปวดหุ่นสวย อย่าลืมนะ บ๊ายบาย ใครไม่มีเวลาออกกำลังกายกินตามจีจี้นะ ลองดูนะคะ ลองดู ลองดู